ราคาทองคำยังคงหวือหวาต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะลงไป retest ประมาณ 3,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย แต่ทองคำยังคงรักษาระดับอยู่เหนือแนวรับระดับดังกล่าวได้นะคะ หลังจากนั้นก็ดีดตัวขึ้นแรงค่ะ มีหลายๆปัจจัยที่เป็นที่มาที่ทำให้ทองคำมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนเมื่อวานนี้นะคะ ทองคำเองค่ะ จนกระทั่งเช้านี้ขึ้นไปทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ทั้งในแง่ของทองโลกนะคะ หรือว่า Gold Spot รวมถึงทองคำในประเทศด้วยนะคะสำหรับตัว Gold Spot ขึ้นไปทำ high ใกล้ๆ 3,170 US ounce นะคะ ประมาณ 3,167 3,168 ถือว่าเป็น all time ครั้งใหม่ของราคาทองคำค่ะ เมื่อวานนี้มีเรื่องที่ส่งผลกับทิศทางราคาทองคำนะคะ เรื่องแรกจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ในช่วงประมาณ 1 ทุ่มกับอีก 15 นาทีนะคะ ตัว ADP มีการเปิดเผยตัวการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐค่ะ ซึ่งปรากฏว่าออกมาดีกว่าคาดนะคะ ตัวเลขในเดือนมีนาคมเนี่ย ADP บอกว่ามีการจ้างงานภาคเอกชน 155,000 ตำแหน่งในเดือนมีนานะคะ ถือว่าสูงกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วย ตัวเลขนี้ค่ะก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ช่วงก่อนตี 3ทองคำยังคงเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะไซด์เวย์ออกข้างนะคะ จนกระทั่งทองคำค่ะเคลื่อนไหวผันผวนจริงๆในช่วงตี 3นะคะ ตี 3เมื่อคืนนี้ค่ะ มีเรื่องราวสำคัญก็คือการที่คุณทรัมป์นะคะประธานาธิบดีสหรัฐมีการประกาศแผนมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้นะคะหรือว่า reciprocal tariff นะคะซึ่งภาษีนี้ถือว่า มากกว่าที่นักวิเคราะห์หรือว่าใครๆคาดการเอาไว้ในหลายๆมิตินะคะวันนี้มันก็เลยจะมาพูดเรื่องของ reciprocal tariff ว่ามันส่งผลกับอะไรบ้างแล้วก็รายละเอียดไส้ในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะต้องบอกว่าภาษีศุลกากรตอบโต้นี้เนี่ยสหรัฐเขาจะมีการกำหนดอัตราภาษีขั้นต่ำเขาเรียกว่า baseline tariff นะคะที่อัตรา 10% สำหรับสินค้านำเข้าทุกรายการที่มาจาก 100 ประเทศทั่วโลกนะคะแต่ point สำคัญค่ะมันก็คือตัวมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้หรือว่า reciprocal tariff นะคะซึ่งตัว reciprocal tariff นี้หรือว่า มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้เนี่ยจะถูกจัดเก็บกับ 60 ประเทศนะคะซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าที่สหรัฐเนี่ยขาดดุลการค้าด้วยอาทิเช่นอะไรนะคะเรามาดูสไลด์ก็คืออาทิเช่นจีนค่ะจะถูกเก็บ reciprocal tariff เพิ่มอีก 34% นะคะ EU จะถูกเก็บภาษีตัว reciprocal อีก 20% เวียดนามถูกเก็บเพิ่มอีก 46% นะคะไทยเองก็ไม่น้อยหน้าค่ะถูกสหรัฐเนี่ยจัดเก็บภาษี reciprocal tariff ประมาณ 36% เลยนะคะซึ่งถือว่ามันเป็นอัตราภาษีที่มากกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการเอาไว้นะคะ ปัจจัยนี้เองส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดอย่างชัดเจนค่ะเกิด outflow นะคะออกจากสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆรวมถึงเกิด inflow หรือกระแสเงินทุนไหลเข้าเนี่ยไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ตัวแรกที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือเรื่องของ สกุลเงินเยนนะคะเยนเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะหลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ยประกาศเรื่องของ reciprocal tariff นะคะซึ่งแน่นอนว่าการแข็งค่าของเยนเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าและเป็นเรื่องแรกที่หนุนทองคำนะคะนอกจากนี้เองค่ะก็เกิดกระแสเงินทุนไหลเข้าตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะทิ้งหุ้นนะคะตัวเลขดัชนีตัว ดัชนีหุ้นสหรัฐที่เป็นลักษณะของ futures นะคะไม่ว่าจะเป็น S&P 500 Futures นะ DAX Futures นะคะ Dow Jones Futures เนี่ยเช้ามานี้เนี่ยมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยค่ะอย่างเช่นตัว S&P 500 Futures นะคะเช้ามาเปิดตลาดเนี่ยก็คือมีการปรับตัวลดลงประมาณ 1.9% เลยค่ะซึ่ง outflow หรือว่ากระแสเงินทุนไหลออกที่ออกจากตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ทองคำมีการพุ่งขึ้นแรงนะคะมีการทะลุกรอบเป็น all time high เดิมนะคะในโซนประมาณ 3,150 แล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ครั้งใหม่เมื่อเช้านี้นะคะที่บริเวณ 3,167 US dollar per ounce นะคะนี่คือที่มาที่ไปเพราะอะไรคะเพราะเขามองว่าเรื่องของภาษี reciprocal tariff หรือว่าภาษีศุลกากรตอบโต้ของคุณทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะเกิดกระตุ้นให้เกิด trade war หรือว่าสงครามการค้านะคะซึ่งแน่นอนว่าสงครามการค้าเนี่ยก็จะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจสหรัฐรวมถึงเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะยิ่งกระตุ้นความวิตกกังวลเรื่องของ recession ก็เลยเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นในแง่ของตลาดโลกนะคะแต่ทองคำในประเทศก็มีการปรับตัวสูงขึ้นไม่แพ้กันเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าไทยคือหนึ่งในประเทศที่ถูกจัดเก็บภาษี reciprocal tariff นะคะในอัตรา 36% เลยนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้เองค่ะก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นอย่างมากค่ะการอ่อนค่าของค่าเงินบาทก็เลยเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ ตัวทองคำในประเทศนะคะ ราคาสมาคมเช้านี้เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ราคาขายออกเนี่ยทำ all time high ที่ 51,250 บาทต่อบาททองคำเลยนะคะ นี่คือที่มาที่ไปในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคะ มาดูเทคนิคก่อนค่ะ ทองคำเองก็อยู่ในทิศทางขาขึ้นชัดเจนนะคะ อยู่ในทิศทางขาขึ้นทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางแต่มันก็เกิดสัญญาณบางตัวที่ทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาทิเช่นอะไร อาทิเช่นตัว RSI นะคะ อยู่ในสภาวะเรียกได้ว่าซื้อมากเกินไปหรือว่า overbought แล้วนะคะ ในบาง time frame อย่างเช่น 4 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ก็เกิดสัญญาณ divergence หรือว่าความขัดแย้งระหว่างราคากับ oscillator อย่าง RSI นะคะ ก็คืออย่างเช่น 4 ชั่วโมงเนี่ยตัวราคามีการทำ higher high เช้านี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า RSI ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ทำ higher high เป็นความขัดแย้งระหว่างราคาที่ทำให้เราต้องระมัดระวังแรงขายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มองขึ้นแบบระมัดระวัง แนวรับนะคะยังคล้ายๆกับในช่วงก่อนหน้าที่เราคุยกันก็คือฐานในโซนประมาณ 3,123 ถึง 3,100 เหรียญเนี่ยจะถือว่าเป็นฐานสำคัญของทองคำในระยะสั้นๆนะคะ ถ้าหากว่าเกิดการพักตัวแต่ทองคำยังคงยืนอยู่เหนือแนวรับในโซนประมาณ 3,123 ถึง 3,100 ได้ ถือว่าทรงยังดีนะคะ ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นว่าอย่าเพิ่งไล่ซื้อ เพราะว่าทองคำมีสัญญาณ negative divergence แล้วนะคะ การไล่ซื้อต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าไล่ซื้ออาจจะต้องหนีให้ทันนะคะ รอย่อดีกว่านะคะ ถ้าหากว่าการย่อตัวของราคายังคงรักษาระดับเหนือแนวรับ 3,123 หรือ 3,100 ถ้วนๆราวๆประมาณ 58,50 ถึง 50,500 บาทต่อบาททองคำนะคะ จุดนั้นจะเป็นจุดในการทยอยเข้าซื้อนะคะ และถ้าราคาทองคำลงลึกหลุดระดับ 3,100 US dollar per ounce เนี่ยอาจจะสร้างมุมมองค่ะว่าการปรับตัวขึ้นของทองคำในช่วงที่ผ่านมาจบแล้ว และราคาทองคำอาจจะปรับฐานในดีกรีที่ใหญ่กว่า หรือว่าปรับฐานลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด 3,100 เนี่ยแนะนำว่าใครรับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะ stop loss ออกไปก่อนนะคะ ไปรอดูแนวรับถัดไป หรือว่านะคะใครที่รับความเสี่ยงได้ ไม่มากนะอาจจะใช้วิธีการแบ่งไม้นะคะ แบ่งซอยย่อยเป็นไม้ๆอย่าเพิ่งซื้อที่แนวรับใดแนวรับหนึ่งเนี่ยเต็ม 100% ของพอร์ต อยากให้เผื่อไม้ไว้ด้วยเพราะว่า in case ถ้าเขาหลุดประมาณ 3,100 อาจจะได้ซื้อของถูกกว่าเดิมนะคะ กลับกันค่ะ ด้วยความที่มีสัญญาณ negative divergence ต่างๆเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะแบ่งขายทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยงได้นะคะอาทิเช่นวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าทองคำเกิดการ rebound กลับ แล้วไม่สามารถทะลุผ่าน high เดิมที่ประมาณ 3,167 ไปได้เนี่ยแนะนำ take profit ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าวัดแนวต้านนะคะ ก่อนจะถึง 3,167 เนี่ย จะอยู่ราวๆ 3,150 ถึง 3,157 จะเป็นจุดแบ่งขายทำกำไรนะคะ และถ้าทองคำดีดทะลุ 3,167 ไปได้ ค่อย let profit run นะคะ ถือต่อไปรอขายที่บริเวณ 3,190 ถึง 3,200 US dollar per ounce ค่ะ แล้วก็แนะนำว่าติดตามข่าวสารนะคะ ทั้งในแง่ของการเคลื่อนไหวของ Gold Spot แล้วก็การเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ราคามีความผันผวนนะคะ ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยทองคำมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เตรียมแผนไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่ตกใจเวลาราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นแรงหรือปรับตัวลงแรงค่ะ นอกจากนี้มีข่าวที่เราต้องตามด้วยนะคะ อย่างวันนี้เองจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลาย ๆ ตัวค่ะ อย่างเช่นในช่วงประมาณ ทุ่มครึ่งของวันนี้นะคะ จะมีการเปิดเผย jobless claim นะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ มีดุลการค้าของสหรัฐ หลังจากนั้น2ทุ่ม45เนี่ยจะมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการบริการนะคะ ทั้งจากของ S&P Global แล้วก็ของ ISM เนี่ยจะมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการบริการช่วงเวลาประมาณ3ทุ่มนะคะ หลังจากนั้น5ทุ่มแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งก็จะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างใกล้ชิด ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแย่เกินคาด จะยิ่งทำให้ดอลลาร์อ่อนหนุนทองนะคะ แต่หากว่าตัวเลขออกมาดีกว่าคาดเนี่ย ดอลลาร์อาจจะฟื้นตัวมีการแข็งค่าขึ้น กดดันให้เกิดแรงขายในตัวตลาดทองคำได้ค่ะ ก่อนจะลากันไปขอฝากนะคะ การลงทุนทองคำกับ YLG เรียกได้ว่าเลือกได้หลายประเภทเลยค่ะ ใครอยากเริ่มต้นลงทุนทองนะคะ แต่อาจจะมีเงินทุนไม่มากนัก หรือว่าอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากนัก ก็เริ่มต้นเปิดพอร์ตลงทุนซื้อขายทองคำทั้ง 96.5 กับ 99.99 ได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Get Go ของ YLG ค่ะ ไม่ต้องวางหลักประกันขั้นต้นนะคะ มีเงินแค่ 100 บาทก็สามารถที่จะลงทุนทองได้แล้วค่ะ หรือใครนะคะสะดวกที่จะวางเงินหลักประกันนะคะ แต่ว่าต้องการซื้อขายทองคำ 24 ชั่วโมง ตั้งราคาซื้อขายได้นะคะ แล้วก็ซื้อขายทั้ง 96.5 แล้ว 99.99 เนี่ย ก็มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Go Trade Online ค่ะ สามารถซื้อขายได้บนราคา Real Time นะคะซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ถอนทองได้ทุกเมื่อด้วยค่ะ ใครไม่อยากได้รับผลกระทบจากเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ ก็มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG บนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เป็นการซื้อขายทองคำในรูปแบบ US ดอลลาร์นะคะ บนราคา Real Time Gold Spot เกือบตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือใครอยากใช้ประโยชน์จาก leverage นะคะ อยากเทรดตัว Futures ทั้งในแง่ของ Futures ในตลาด COMEX แล้วก็ใครไม่อยากได้รับผลกระทบจากวันหยุดของบ้านเรานะคะ อย่างเช่นสงกรานต์นี้ค่ะ ก็ลงทุน Gold Futures ในตลาด COMEX ได้นะคะ สามารถไปเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ